ข้อในวันนี้นะคะ เรื่องตื่นตัวตื่นธรรมน้อมนำหลักสัมมาอาชีวะนั่นเองค่ะ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นบางอย่างคำพูดพิมพ์ใจทำให้เราเนี่ยมีความสุขในการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญตัวแทนนักเรียนนักศึกษานะคะ กล่าวขอบคุณท่านอาจารย์ที่ ให้โอกาสนะมาบรรยายธรรมให้กับพวกเราในการตื่นในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะหนูเป็นตัวแทนจากแผนการเรียนรู้ห้องเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีสาธิตนะคะ ขอขอบคุณอาจารย์เบียร์ที่มาเป็นวิทยากรในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
นะก็ขอขอบคุณเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขินค่ะหัวเราะอยู่นะยังติดยังซ้อมแบบยังติดอยู่
คือ ซ้อม ซ้อมมาสามบรรทัด
ใช่ซ้อมมาเยอะมากนะคะก็
แต่ตื่นเต้น
ถามถามเด็กๆก่อนดีกว่าค่ะว่าวันนี้สนุกไหมคะ โอ้โหสนุกไหมเอ่ย สนุกเนาะโอ้สนุกมากเลยไม่ไหวแล้วจะต้องยังไงดีนะถามบางคนแบบ
ขำบางคนขำท้องแข็งไม่ไหวแล้ว
เป็นเรื่อง อ่าสนุกนะคะนะเพราะว่าเราเนี่ยวันนี้ได้มาเปิดโลกเปิดธรรมทำให้เราตื่นตัวและตื่นธรรมนะนอกจากธรรมที่เป็นทอธงรอเรือมอมาแล้วเรายังต้องตื่นไป
ตื่นทำ
ธรรมที่เป็นทอทหารสระ
อ่า
อามด้วยนะคะเราถึงจะน้อมนำหลักสัมมาชีวะไปใช้ในชีวิตนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์เบียร์บอกว่าอะไรคะประโยคสุดท้าย
ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
ประโยคสุดท้ายอาจารย์เบียร์ท่านอาจารย์เบียร์บอกว่าอะไรคะ
จำได้ไหม
สาธุ
ไม่ใช่สาธุ
สาธุนะท่านอาจารย์เบียร์บอกว่านะหลักในการใช้ชีวิตของท่านอาจารย์เบียร์ก็คือตั้งมั่นอยู่ในหลักของความเป็นจริงจะไม่มีใครเอา
ใช่
ท่านลงได้นอกจากอะไรลูก นอกจากลิฟต์แต่วันนี้ทีพีของเราเดี๋ยวจะเราจะเอาอาจารย์เบียร์ลง
โดยที่ไม่ใช่ลิฟต์
นะโดยลงบันไดนะคะ
เพราะไม่มีลิฟต์
ลง ไม่มีลิฟต์ค่ะเดี๋ยวเราลงบันไดแทนนะ
อ่ะ
ขอบคุณนะเดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันนะคะถ่ายภาพร่วมกันขอเชิญท่านอาจารย์เบียร์นะคะแล้วก็คณะผู้บริหารนะคะแขกผู้มีเกียรตินะทุกทุกท่านด้านหน้าเลยค่ะด้านหน้าก่อนเนาะนะคะด้านหน้าค่ะแล้วก็เดี๋ยวเด็กๆด้านหน้าด้านหน้าแอนหน้าเรียบร้อยรอเลยค่ะอ่า
ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอภาพรวมใหญ่ก่อนได้ไหมคะกับเด็กๆอ่าโอเคค่ะโอเค
เชิญ
เด็กๆด้านหลังประมาณสามสี่ห้าแถวหลังยืนค่ะลูก
เชิญอาจารย์ด้านหน้าด้วยนะคะ
อ่ายืนก่อนยืนถ่ายภาพร่วมกันให้เห็นเรา
เชิญอาจารย์ทุกท่านด้านหน้าด้วย
อ่าอาจารย์ทุกท่านเชิญ ค่ะเชิญถ่ายภาพร่วมกันกับท่านวิทยากรของเราค่ะ
เชิญอาจารย์ทุกท่านด้านหน้าด้วยค่ะ จะบังเด็กหรือเปล่าต้องบังเด็ก
อ่าโอเค โอเคโอเค
แป๊บเดียวแบบเดียว
นะคะ อ่ะด้านหลังด้านหลังลูกด้านหลังหนูยืนหน่อยใครมองไม่เห็น อ่ะ หนูยืนหน่อย ตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้ยืนเลยยืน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 เออยืนตรงนี้ยืนเลยลูกอ่ะโซนนี้ยืนเลยค่ะยืนยืนเร็ว เอาให้เห็นนะคะ อ่ะได้มาตรงกลางได้ใครกลัวไม่เห็นยืนตรงกลางได้เลย นะคะ เออตัดได้ไหมข้างหลังข้างหลังเร็วแอคหน่อยแอคหน่อยยืนบนเก้าอี้ได้ลูกอ่ะพอไปพอพอไปแล้วเออแอคหน่อยแอคหน่อย มา อ่าเฮหน่อย เออ นะถือเป็นภาพบรรยากาศที่ดีนะคะ เดี๋ยว อาจารย์จะมีเวลาให้ เราถ่ายภาพร่วมกับท่านวิทยากรใครอยากถ่ายภาพคู่ ใครอยาก ใครอยาก เช็คเรตติ้งกับท่านวิทยาก
ฟี่เซลฟี่เนาะเซลฟี่กับท่านวิทยากรนะคะ
ร เซลฟี่กับท่านอาจารย์เบียร์นะคะต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มากๆ
ขอบคุณนะคะ
อ้าวลืมพูดสวัสดีทุกคนครับ
อ่ะเด็กๆเข้าแถวลูกใครอยากถ่ายภาพเข้าแถวมา
หยุดหยุดหยุด เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ตัวยงด้านหน้าก่อนนะคะ
โอเคสองแถวได้สองแถว สองแถวจะมาเป็นกลุ่มจะมาเป็นเดี่ยวจะมาเป็นกลุ่มได้หมด โอเค
สวัสดีทุกคนนะ
ระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวให้ปวชสามไหม
วันนี้สนุกไหม
อ๋อโอเค
อาจารย์พี่ขา
สวัสดีครับโอ้ยเรียกเฮียแหลม
ถ้างั้น
เรียกเฮียได้นะแต่อย่าเติมไม่โทรนะ
ถ้างั้นนะคะเปิดกล้องไว้แล้วก็ให้พี่สตาฟคนสวยของเราเนาะอ่าให้พี่สตาฟคนสวยของเราถ่ายภาพจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะสำหรับปีหนึ่งปีสองเด็กๆนะคะเด็กๆเนาะนะคะใครที่จะถ่ายภาพร่วมกับท่านวิทยากร
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยฮะ
สามารถทำได้เลยนะคะ
สวัสดีครับลุงแหลมโท <laughs> สวัสดีหลาน
อ่า แต่ถ้าใคร
เป็นไงไอ้หนุ่ม
อีกแป๊บหนึ่ง
เป็นอย่างไรชีวิต happy ดีไหม
อ่ะเร็วด่วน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 ปวชสาม
เออ อ่า ปีสามและปวสสองอยู่ก่อนนะคะ
ปีสาม
ส่วนปีหนึ่งปีหนึ่งและปีสองอ่าเด็กๆคนไหนจะกลับบ้านขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ
นี่ฮะแถว
ปีสามรอสักครู่นะปีสามต้องมีพิธี
สวัสดีค่ะน้องแหลมสวัส ดีครับสวัสดีครับยายแหลมสวัสดีจ้า
ต่อนะ
สวัสดีจ้าล่าง
รอแป๊บหนึ่งอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวให้น้องปีหนึ่งกับน้องปีสองกลับบ้านก่อนนะใครอยากถ่าย
รอ
ที่ไหนครับตอนนี้เราอยู่วิทยาลัยฐานเทคโนโลยีนะครับ
ภาพเดินเข้ามาได้เลยค่ะเดินเข้ามาได้เลยนะคะต่อแถวต่อแถวแล้วเซลฟี่
วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีเออ
นะคะกับท่านวิทยากรของเรานะคะ
ทำไมต้องหลายเทคโนโลยี เขาเรียกว่าเป็นเป็นแนวทาง <laughs> เป็นเด็กแนวอะนะ อยากให้ลูกชายมาถ่ายกับอาจารย์มาพามาสิครับ
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวรอนะคะเด็กๆของเราก็ตื่นตัวตื่นเต้น
ตื่นเต้น
สวัสดีแอดแหลมขอสอบถามตอนเย็นหนึ่งทุ่มอาจารย์มาที่สนามหลวงไหมคะไปครับผม
ในจังหวะนี้ขอซาวขอซาวหน่อยค่ะจะเนิร์ดขอซาวหน่อยค่ะอ่า
อ่ะลงละ
ระหว่างนี้ปวชสามรอก่อนนะคะเพราะว่าเรามีพิธี
โอ้ โอ้ยบรรยากาศดีมากนะเด็กๆที่นี่
หนึ่งพิธีนั่นเองเนาะ นะปวชสามและปวสสองนะคะยังอยู่ก่อนนะลูก
เข้าใจตั้งคำถามใช้ได้
เดี๋ยวเรามีพิธีมอบสายสะพายปัจฉิมจบนะคะ
สนามหลวงมี เคียวแก้วนะ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับค่าอะไรครับ ค่าน้ำพริกอร่อยมากโอ้โหอร่อยนะฮะขอบคุณครับ
โอ้โห
ขอบคุณที่อุดหนุนอาจารย์นะฮะ
แสดงว่าแฟนคลับเอฟ
ไปที่สนามหลวงทำไมเอ่ย
ซี รุ่นนี้ของเราเนี่ยเยอะมากๆนะแฟนคลับของอาจารย์เบียร์มีทั้งทุกเพศทุกวัยทุกรุ่นเลยนั่นเองค่ะ
ไปไหว้พระธาตุเคียวแก้วนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่โรงเรียนนอริช
อ่าปีสาม
นอริชนะครับเป็นโรงเรียนอินเตอร์
ปีสามนะคะท่านใดเสร็จแล้วนะคะถ่ายภาพเรียบร้อยเดินไปรับเบรกด้านหลังนะคะเดินไปรับเบรกด้านหลัง
ปวชสามรับเบรกได้เลยนะคะจะเป็นซาลาเปาวราพรอยู่ด้านหลังนะคะกับน้ำดื่ม
โหเพลงเก่ามาก เก่าปะวะ ก็ปีที่แล้วมาเพลงนี้
เสร็จแล้วนะคะทานเสร็จแล้วมุกทิ้งให้เป็นที่เป็นทางนะลูก
อาจารย์เบียร์ไปสนามหลวงไหว้พระเกี้ยวแก้วหรือยังครับยังจ้า กี่โมงครับ
สองเรามีเบรกให้
ไม่แน่ใจนะน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งนะฮะ
รับซาลาเปาได้เลยพี่มิก
มารอนอริชแล้วค่ะอ้าวเป็นผู้ปกครองเหรอ
ปวสสอง
เพราะที่ที่ลงที่นอริชนี่จะเป็นผู้ปกครองนะฮะ ซะส่วนใหญ่เออ ทุกคนจะดูบรรยากาศอย่างไรดี
โอ้
แถวไม่ได้ยาวมากนะนี่แถวอยู่นู่น
แฟนคลับท่านอาจารย์นะมี
รออยู่ที่หมอเสงนะคะแอนแหลมครับพี่ฝน
ทุกวัยนั่นเองค่ะเพราะว่า
แต่ผมไม่ได้ไปนะรอไป
เราเนี่ยพอได้มา
ถ้าจะถ้าจะรอเจอผมก่อนกลับบ้านน่าจะไม่ได้กลับนะฮะวันนี้
นะมาโดนใจกันหมดทุกอย่างเลยนั่นเองค่ะ เออ
คำถามได้ปย กับเด็กๆจ้าปย ปัญญาใช่ไหม สวัสดีค่ะคุณแหลมสวัสดีครับ ดูอาจารย์ยิ้มธุรกิจกันก่อนนะ
อ่ะใครจะถ่ายภาพนะคะตอนนี้ว่างแล้ว
ไปสนามหลวงไหว้พระเขี้ยวแก้วไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรค่ะ
เข้าไปที่
แต่งตัวสุภาพพกบัตรประชาชนไปด้วยอ่า
จะมีท่าน
อย่าลืมพกบัตรไปด้วยนะ เป็นประชาชนก็ต้องพกบัตรประชาชนนะฮะ ขอบคุณค่ะทำไงจะได้เจออาจารย์ค่ะจะได้เจอแอดไหมเข้าไลน์ไม่เป็นอยากให้แอดเข้าให้อ้าว แอดไปไหมคะสนามหลวงเอาคำถามไหนก่อนดี ทำไงจะได้เจออาจารย์ต้องมาหาอาจารย์นะครับ ตามสถานที่นั่นแหละ จะได้เจอแอดไหมได้เจอครับถ้าเจออาจารย์ก็อาจจะเจอผมแอดแอดไปไหมคะสนามหลวงไปครับ <laughs> หลายคำถามเหลือเกินหนึ่ง sentence เนี่ย แอดมินแหลมไปกับอาจารย์ที่สนามสมามหลวงสมามหลวงคืออะไรครับ ขอบคุณแอดแอดและทีมงานนะให้ดูนี่พี่หมี แล้วก็วันนี้มีน้องริสาด้วยนะฮะ น้องมาช่วยถ่ายลงถ่ายรูปนะ
อันนี้เป็นแฟนคลับตัวยง ใช่เออแฟนคลับ
พี่แหลมเล่นมุกหน่อย <laughs> เอามุกมาสิเดี๋ยวจะเล่นให้ดู <coughs> อาจารย์ไปสนามหลวงกี่โมง
เด็กๆคะพี่แนวมี
ประมาณน่าจะประมาณ
ไหมนะตอนนี้คือว่า
มันบ่ายสามครึ่งเลิกสามครึ่งสี่ห้าสี่เหรอ สี่เออน่าจะประมาณห้าโมงก็จะมูฟไปที่สนามหลวงนะฮะ อาจารย์ตัวจริงหล่อไหมคะเหมือนในจอหรือเปล่าหล่อกว่าในจอครับจากการที่หลายๆคนบอกนะ
ตื่นหน่อย
น้องลิสาคนสวยก็มาใช่ครับ คุณหมีคุณแหลมคุณหมีคุณแหลมอาจารย์อะไรอ่ะ คุณหมีคุณวักแหลมอาจารย์
น่ารักมากอ่ะวันนี้ถือว่าได้ความรู้
พี่ชายผมติดปั่นสล็อตต้องแก้ยังไงครับเลิกปั่นจ้า
สัมมาอาชีวะเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตนะ
ขโมยขึ้นบ้านยังเหลือบ้านไฟไหม้บ้านยังเหลือที่ เล่นการพนันไม่เหลืออะไรเลยเด้อบอกก่อนเด้อ แอดแหลมหล่อไหมครับไม่หล่อหรอกจ้า ไปสนามหลวงจะไลฟ์สดไหมครับไม่แน่ใจนะถ้าคนเยอะอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะฮะให้อาจารย์ได้พักบ้าง หรือจะให้ผมขึ้นถ้าถ้าผมขึ้นน่าจะขึ้นแค่ช่อง TikTok ลุงแหลมมือหายดียังยังไม่หายเลย
มากนะก็จะ
ตอนนี้มันกำลังแห้งอยู่
ด้วยมีน้องปีสามปวสแล้วก็เทคนิคนะแผนการเรียนโปรโมทโปรแกรมของเราเนี่ยนะคะก็ได้นำหลักฐานนะความ ต่างหากบางอันเนี่ย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวถามอาจารย์ให้นะว่าที่สนามหลวงอาจารย์จะไลฟ์สดไหมแต่ว่าเนี่ยที่เนี่ย
อยากต้องการ แผล อ่า
ที่เนี่ยเดี๋ยว
อยากได้แอลกอฮอล์ไปมาก
เดี๋ยวไลฟ์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเสร็จจากที่นี่แล้วเดี๋ยวจะลงไลฟ์ก่อน
เพื่อจะได้
ก่อนที่จะไปอีกที่หนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวไปขึ้นที่นู่นจะได้เปลี่ยนหัวข้อ หัวข้อไลฟ์สดด้วยนะ เมื่อเช้าไปบรรยายที่ไหนคะแอด เมื่อเช้าไปบรรยายที่ ธนาคารธนาคารหนึ่งนะฮะ แอดแหลมไม่หล่อตาคมกริบนะ ตามันจะคมอย่างไร ตอนเย็นสนามหลวงรถติดมากนะคะแอดใช่แต่คืออาจารย์อาจารย์จะไปก็คือไปวันนี้แหละแอดแหลมกับอาจารย์เบียร์ใครสูงกว่ากันผมสูงกว่าสี่เซน น้องแหลม น้องแหลมขึ้นก็ได้นะจะได้ดูบรรยากาศจ้าบจับผมเดี๋ยวลองดูลองดู
ตอนนี้เริ่มว่างแล้วอาจารย์ไปเชิญค่ะ
แต่เชื่อเหอะผมว่ามีแอดมินหลายๆคนที่ไปกับอาจารย์เขาน่าจะขึ้นด้วยขึ้นไลฟ์สดด้วยอย่างเงี้ย ร่างเจ๊แหลมกลับมาอีกไหมคะขายของเมื่อไหร่ร่างเจ๊แหลมก็จะกลับมาจ้า
นาทีนะคะสิบนาทีในการถ่ายภาพนะคะพูดคุย
โอ้ย อยากเจอเจ๊แหลมอะไรขนาดนั้น
นะคะ
มีแต่คนพูดถึง ติดตามอาจารย์มาตลอดค่ะเซอร์โอ้อนุโมทนาด้วยนะครับ อาจารย์เป็นดาราท่านหนึ่งใช่แล้วจ้า อาจารย์มาภาคใต้บ้างไหมพฤษภาจะไปภาคใต้ ร่างเจ๊แหลมมีลงช่องแดงด้วยเหรอบังอาจ <laughs> แอดปัดทำงานทำการจ้าแอดปัดไปเอ่อออกไซต์งาน อืม ออกไซต์งาน เมื่อไหร่งานโดนไซต์ก็นั่นแหละฮะ เขางดไลฟ์สดเหรอลุงแหลมตอนเช้าใช่จ้าเมื่อเช้าไม่มีไลฟ์สดนะจ้า เดี๋ยวนี้เสพติดอาจารย์มากต้องดูทุกวันนั่นพอไม่ดูแล้วนอนไม่หลับใช่ไหมล่ะ ติดตามเจ๊แหลมมาตลอดเพราะเป็นตากล้องแน่นอน ตากล้องพาไปไหนก็ต้องตามไปทางนั้นแหละเนี่ยอย่างเช่นแบบนี้เป็นต้น อาจารย์สอนทำทำให้ตื่นมองเห็นความจริงที่อาจารย์พูดสาธุการแต่งกายสุภาพเข้าศาสนสถานอ่ะเย็นนี้นะถ้าใครจะไปกราบพระธาตุเขี้ยวแก้วนะแต่งกายสุภาพนะครับผม อย่าลืมเอาบัตรประชาชนไปด้วยนะฮะ เจ๊แหลมมาขายของดีเลยวันนั้นสั่งเพิ่มด้วยอุ้ยอนุโมทนาด้วยนะจ๊ะ
เออ
เลิศเด้อเลิศ
ที่สามนะคะ
เป็นทั้งเจ๊เป็นทั้งลุงเป็นทั้งยายใช่จ้า
นี่ค่ะให้เวลาสิบนาทีเนาะนะเดี๋ยวเราสิบนาทีเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราจะดันคิว
อะไรเนี่ย ไอเบียร์
ทำ
กูจะไหว้มึง
อีกหนึ่ง
มึงพูดถึงแรกนาขวัญหน่อยสิอยากฟังและอีกหลายๆคนก็อยากฟัง
นะถือว่าเป็นที่ดีที่เรามอบให้
ลีลาเยอะเหลือเกิน
ก็เป็นหลักธรรม
ไม่รู้จริงๆเหรอแรกนาขวัญคืออะไรไป search Google ได้นะครับพี่ครับ
เพราะว่าคน
แหม
ต้องบอกเลยว่าอาจารย์เบียร์เนี่ย เข้าถึงทุกคนทุกเพศ
แล้วอาจารย์เขาก็ไม่ได้จำเป็นที่พี่จะต้องมาไหว้นะครับ
ตื่นธรรม
พี่อยากไหว้พี่ก็ไหว้พี่ไม่อยากไหว้ก็แล้วแต่พี่นะครับ
เออไปใช้ได้จริงนะคะ
ผู้คนและเด็กๆพนมมือกราบ ดีใจกับอาจารย์เบียร์มากๆอนุโมทนาด้วยนะฮะ
เป็นคำสอนง่ายๆแต่ถูกหลักธรรมถูกใช้ด้วยใช้แบบโดนใจสุดๆเลยค่ะ
ช่วงหลังๆมาเลิกเลิกตอบโต้เลิกเลิกด่ากลับ เลิกด่ากลับแล้ว happy มากสบายใจจิตเราก็มีเมตตามากขึ้นจิตเราก็ไม่ต้องไปมัวหมองกับคำด่าของเขา มันล่อซื้อบล็อกมันเลยไม่บล็อกหรอกปล่อยให้เขาเอ่อ กากเลือดนะฮะ กากเลือดแบบหนังจีนอ่ะเฮือเฮือฝากคุณลูกเมียข้าด้วย อยากรู้เรื่องอะไรก็ไป search Google ก็ได้นะฮะไม่ต้องมาทำเป็นแบบโอ๊ยถ้าพูดได้จะไหว้มึงนู่นนี่นั่นไม่ต้องเอออยากรู้อะไรก็ไป Google นู่น คิดถึงเจ๊แหลมรี่ค่ะแอดเออเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นตะกร้าอีกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไลฟ์ <laughs> จะเอาร่างอีเจ๊แหลมออกมา
อ่ะเดี๋ยวเจนี้หมด
แหม เหล่าชะนีเด็กทั้งหลาย
ขออนุญาตที่จบ
ไม่ต้องรอไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะจ๊ะ
นะคิวงานต่อไปนั่นเองค่ะ
เปิดจดสมรสเท่าเทียมแล้วเมื่อไหร่จะเปิดผัวอาจารย์เบียร์ไปยุ่งสารแหน่อะไรกับเขาเขาถือพรหมจรรย์โอ้ย
อีกอีกรูปด้วยค่ะท่านอาจารย์
อาจารย์มีบรรยายที่พัทยาไหมสิ้นเดือนนี้นะฮะมีพัทยา เออไปถามโบลุงแหลมบอกไปถาม เอ ไอ เลยเรื่องนั้นเออเขาอาจจะยังคืออย่างนี้เขาอายุเยอะแล้วเขาอาจจะไม่รู้จัก เอ ไอ ไงเขาอาจจะแบบ Chat Chat จี พี ที ก็ไม่รู้ Gemini ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็ทำใจนิดนึงเออเขาอายุเยอะแล้ว
โอเคนะคะ เดี๋ยวให้ท่านรองมีคณะอาจารย์แล้วก็ผู้บริหารนะคะ
สงสารผู้เฒ่าเขา นี่อีกนิดเดียวเขาเนี่ยระดับวัตถุโบราณเลยนะเฮ้ย อย่าไปว่าเขา ใครมาป่วนเยอะเอออย่าไปด่ายิ่งชอบใช่ถ้าเราด่ากลับเขาจะชอบเขาจะ happy อืม
ขอบคุณนะคะ เออหมดแล้วนะคะเราไม่รบกวนเวลานะ
กลัวลูกชายไม่ได้ถ่ายรูปอ้าวลูกชายมาแล้วเหรอจ๊ะ ใช่ครับอาจารย์ครับประมาณเดินทางไม่เกินครึ่งชั่วโมงใกล้ครับ ใกล้ๆอ่ะทุกคน ขออนุญาตครับ ผมว่าแป๊บเดียวพักก่อนดีกว่าครับ
โอเค
พักก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวค่อยขึ้นที่นู่นอืม ขออนุญาตทุกคนนะฮะ
โอเคนะคะวันนี้ท่าน
บายบายด้วยภาพอาจารย์นะครับลาละอนุโมทนาทุก คนด้วยนะไปละครับไปละครับ